สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกกัน สงสัยไหมครับว่าทำไมช่วงนี้มันมีสงครามกันนะครับแล้วก็หลายชาติเนี่ยนะก็พร้อมจะเข้าสู่สมรภูมิรบนะครับนะมาดูกันนะครับเหตุผลที่หลายชาติเตรียมพร้อมเข้าสู่สมรภูมิรบเนี่ยเป็นอย่างไร คือหลายชาติอ้างว่าต้องการสันติภาพและเสถียรภาพไม่ต้องการขยายความขัดแย้งให้ขยายตัวบรรปลายทั้งในยูเครนนะครับแล้วก็ในตะวันออกกลาง แต่ว่าการเติมเชื้อไฟของสงครามและความขัดแย้งเนี่ยก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับและมากขึ้นมากขึ้นหรือไม่ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ถูกเติมเข้ามาในยูเครน รัสเซีย อิสราเอล อิหร่าน เลบานอน เยเมน ซีเรีย อิรักเป็นต้นนะครับถือเป็นเชื้อไฟที่ทำให้ความขัดแย้งและสงครามในภูมิภาคต่างๆเนี่ยรุนแรงขยายตัวบานปลายมากขึ้นหรือไม่ เหตุผลเบื้องลึกจริงๆนะครับที่ทำให้นะที่ทำไมนะครับหลายชาติเนี่ยเตรียมพร้อมเข้าสู่สมรภูมิรบเนี่ยแต่กลับกล่าวอ้างว่าไม่ต้องการการขยายตัวบานปลายของความขัดแย้งและสงครามเนี่ย ก็คือชาติต่างๆเหล่านี้นะครับเชื่อว่ามีโอกาสความเป็นไปได้ของความขัดแย้งบานปลายและสงครามที่กำลังจะขยายตัวบานปลายขึ้นในไม่ช้าไม่นานนี้ ในหลายภูมิภาคนะครับอาจจะราวๆปี 2025-2026 เนี่ยนะครับ ทหารที่ผ่านการรบจริงในสมรภูมิรบเนี่ยจะมีประสบการณ์มากกว่าทหารที่มีแต่ซ้อมรบนะครับในสนามซ้อม การเข้าสู่สงครามจริงของเหล่าทหารเนี่ยจะทำให้มีการเตรียมตัวพร้อมในการรบที่สูงกว่ามากนะเพียงแค่การซ้อมรบ ในวิกฤตคือโอกาสนะครับในสมรภูมิรบสงครามก็คือที่ที่สร้างเหล่าทหารเก่ง แล้วก็ทดลองอาวุธใหม่ๆ พร้อมโละทิ้งนะอาวุธเก่าในสต็อกอีกด้วย เพื่อเตรียมความพร้อมเผชิญหน้ากับศึกใหญ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะได้เปรียบกว่าพวกทหารที่ไม่เคยผ่านสมรภูมิรบจริงนะครับ มันศึกใหญ่ของมหาอำนาจโลกเนี่ยกำลังจะมาหรือไม่นะครับ และจะพัฒนาตัวไปสู่มหาสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ ซึ่งก็คิดว่าคงอีกไม่นานนะครับคงจะได้รู้กันนะครับ ตามที่ผมคาดการณ์ก็คงนะจะประมาณปี 2 ปีเนี่ยแหละครับนะ2025-2026 เนี่ยแหละครับ แต่ว่าน่าจะไปพลิกจริงๆเนี่ย ในปีถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเหตุผลที่หลายชาติเนี่ยเตรียมพร้อมนะเข้าสู่สมรภูมิรบ คือต้องการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความพร้อมนะครับด้วยการฝึกเหล่าทหารในสมรภูมิรบจริงนั่นเองนะครับ เพราะว่าคาดการณ์ว่าจะมีสงครามใหญ่ในอนาคตอันใกล้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ